สาเหตุของโรคกระเพาะอาหาร อาการจุกเสียดแน่นท้อง ปวดท้อง แสบท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ หิวก็ปวด อิ่มก็ปวด เป็นอาการโรคกระเพาะอาหาร เกิดจากหลายสาเหตุคือ ติดเชื้อแบคทีเรีย เอช ไพโลไร จากอาหารและน้ำที่ไม่สะอาด โดยเชื้อจะฝังตัวในเยื่อบุกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดแผลเรื้อรัง ถ้าเป็นหลายปีอาจเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร กินอาหารสุกๆดิบๆ ทำให้ติดพยาธิ พยาธิบางชนิดมีปากแหลม เจาะดูดเลือดเป็นอาหาร ทำให้บริเวณถูกเจาะเป็นแผลเรื้อรัง ดื่มแอลกอฮอล์ ชากาแฟ สูบบุหรี่ อดอาหาร ทานอาหารไม่เป็นเวลา ความเครียด สาเหตุเหล่านี้จะส่งผลให้กลไกการทำงานของกระเพาะอาหารเสียไป กระตุ้นให้หลั่งกรดเยอะขึ้น ทำให้กระเพาะอาหารระคายเคืองเป็นแผลได้ โรคกระเพาะอาหารมักเป็นเป็นหายหาย ผู้ป่วยจำเป็นต้องกินยาต่อเนื่องนานถึงสองเดือน ควรปรึกษาเรื่องการใช้ยากับเภสัชกร ติดตามคลิปสุขภาพที่เพจ YouTube เว็บไซต์ประกายเภสัช หรือโทร ศูนย์สี่สาม เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สามสองห้า